ครับสบายดีครับพี่น้องมองไปสวัสดีพบพ่อเก้งพาม่วนเก่าพุ่น ไล่ควายเอาคอกได้ป่ะนี่พี่น้อง จอดจอดจอดเฮ้ย กูไล่ควายก่อน ไล่ควายเขาคอกให้พี่น้องมื้อนี้ มันค่ำแล้วนั่นเบิ่งเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คอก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  เฮ้ย คอกเลยไปคอกเลยเฮ้ยเฮ้ย คอกเลยคอกเลยคอกเลย ไปค่ำแล้วอิ่มแล้ว เลยไปเลย ได้เวลาไล่ควายเขาคอกแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วพูนะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ค่ำๆ เนี่ยพี่น้อง ควายตะแก่นักไว้นัก ควายนายเนาะพี่น้องเพิ่น ซื้อมาให้ไอ้หมู่ผมเลี้ยง พูนะ เสี่ยวผมมัน ขับรถอยู่พี่น้อง เฒ่าแก่เขาซื้อมาให้นายนายนายซื้อมาให้หมู่ผมเลี้ยงครับพี่น้อง ผมก็ ขายรองเท้าแล้วก็ยังบ่ทันเก็บห้านสำรองพี่น้องบ่ทันเก็บร้านอยู่ แต่ว่า เอาควายเข้าคอกก่อนเดี๋ยวมาเก็บว่าซั่นพอดีค่ำๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอานี่ ทางไหลเข้าคอก ไปหุ้ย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  หุ้ยหุ้ยหุ้ย ไปคอกไปคอกไปคอก เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา พากันไล่ควายเข้าคอกยามค่ำๆพุ่นน่ะโอ้ตัวนั้นกำลัง เงื้องหางเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศค่ำๆพี่น้อง แถวบางพลีเลยพี่น้องเอ้ยเขตบางพลีสมุทรปราการเนาะ เนี่ยควายอันนี้ก็ เฒ่าแก่หมู่ผมเพิ่นซื้อไม้เลี้ยง เนี่ยสถานที่ของเพิ่นพี่น้องหลาย สี่สิบกว่าไร่พุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้แม่นเบิดเลย ออกเลยหุ้ยหุ้ยหุ้ย แม่นเขาส้นบ่เฮ้ยนี่ เป็น
ไอ้ตัวนั่นน่ะตัว
เออเป็นแผลน้อยหนึ่งแต่ก็บ่บ่แผลใหญ่หรอกพี่น้องเป็นห้อยๆถากๆไป ห้อยถากเข้าไป ไล่ไปเข้าคอกแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว
มีมะลิแล้ว
เออ
แล้วเผาตูนมัน
งาน ในห้อย อันนี้ในห้อยนี่
ครับสวัสดีครับ
เจ้า เจ้าของควาย <laughs> ว่าจะ
อ่า
เออ เจ้าของคนเลี้ยงเนาะพี่น้อง มันเจ้าของควาย มันเฒ่าแก่มันพุ่นเนาะเป็นเจ้าของ <laughs> ใส่เข้าคอก เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งพูดแล้วบัดยามฮอดใกล้ๆฮอดคอก แต่ได้ก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งอันนี้ก็ยังไกลอีกเด้อพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาผู้ เพื่อสิฮอดคอกแม่นธรรมดาเด้ เด้ไกลอยู่เด้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คอกเลยคอกเลยนาคไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย คอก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  คอกเลยคอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คอกเลยคอกเลย นี่ฟางพี่น้อง ฟางคือเอามาให้กินตอนยามหญ้าบ่หลาย ก็ฟางมาให้กินนำ เนี่ย ฟางเลี้ยงควายยามมื้อค่ำพี่น้อง เบิ่งเอาโอ้ยังอีกไกลอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอดคอก โอ้ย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  เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งปลาคอใหญ่พร้อมเลยพี่น้องได้ปลาคอใหญ่ว่าซั่นลุงว่าได้ปลาคอใหญ่นำ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย นี่ตัวอ้วนๆตุ้ยๆนะพี่น้อง ซึ่งเมื่อก่อนตอนนั้นโอ้ลงคลิปก่อนๆพุ่นน่ะถ่ายพี่น้องเบิ่งมันบ่ได้อ้วนปานใดพี่น้องจ่อยๆ จะจ่อยวันนี้อ้วนแล้ว ตุ้ยก็สั่นอีหน้าก็ตอนแรกโอ้ยคือย่างก็สิล้มเลยพี่น้องเบิ่งแนวเดียวนี่ตุ้ยบักใหญ่นี่ สถานที่พี่น้องสถานที่เลี้ยง แต่ว่าตอนนี้ก็หญ้าก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกเพราะว่าฝนก็บ่ค่อยตก แต่ก็พอได้กินอยู่พอมีอยู่เขียวอยู่เนาะพี่น้อง ซึ่งเปรียบเทียบกับแถวบ้านนอกบางแห้งแล้งโอ้ยคักกว่านี้บ่ค่อยมี เห็นบ่คือสมัยก่อนที่ผม ไปลาวเนาะไปบ้านมาโอ้หญ้ามันบ่มีแต่ว่า ถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่นก็เลี้ยงงัวไว้ก็ก็ก็บ่จ่อยปานใดก็พออันนั้นอยู่พี่น้องงัวอีเปาะงัวแดงบ้านเรา แต่ว่านี่ก็มีหญ้าหลายอยู่ แต่ก็มีหนองน้ำอยู่ข้างใน หนองน้ำเวลาค่ำๆ เอาไว้ให้เพิ่นลงเล่นน้ำหรือว่าลงกินน้ำเนาะพี่น้อง หรือว่าแมบน้ำเนาะควายมันก็สิมักแมบน้ำพี่น้อง เอ้ยนาคไปเลยนาคเอ้ยย่างไปไว้ ใกล้ๆสิฮอดคอกแล้วพี่น้อง พู้นเลยก็สิอยู่ประมาณช่วงนั้นล่ะ เดี๋ยวก็ฮอดคอกพี่น้อง เนี่ย เบิ่งพี่น้องบรรยากาศข้างใน อันนั้นเป็นที่แปลงหนึ่งเขาเจ้าก็ ดูดน้ำเรียบร้อยพี่น้องสะ ดูดสะเอาปลาอย่างเรียบร้อยเนาะพี่น้องฟังนะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนี่แห้งไปแล้วทั้งนั้น เด้ หญ้าก็ยังเขียวอยู่พี่น้องยังมีเขียวๆอยู่ พอได้กินอยู่ดิ คอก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  คอกเลยคอกเลย ใกล้ชอดคอกแล้วพี่น้อง ใกล้ชอดคอกเลยพี่น้อง อะไรควายมือนี่ พี่น้องเว้ย นี่นาค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คอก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  เขาคอกเลยเขาคอกเลย ไก่ชอดคอกเลยพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาพี่น้อง นี่ได้ปลาคอใหญ่พร้อม เบิ่งบรรยากาศข้างในพี่น้อง บรรยากาศข้างใน นี่น้องปรุงน้องปลาอีกเด้ พี่น้องเบิ่งเอา คอกคอกคอก สวัสดีแล้วก็สบายดีครับผมพี่น้องปองปายเบิร์สุขุสุขคนนะครับ นี่ก็เก่งความม่วนว่าไหลก้อยเขาคอกเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอา โอ้น้องกุ้งน้องปลาพร้อมพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งปลาคอใหญ่พร้อมที่ว่าสิสิพามาเบิ่งนี่ฮอด โอ้ เต็มเหือหรือว่าเต็มเรือเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งปลาคอทั้งปลาเข็งพี่น้องเบิ่งเอา โอ้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆมีปลาคอใหญ่บ่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ลุงเราบอกว่ามีปลาคอใหญ่บ่ โอ้ เปิดพี่น้อง เบิ่งเอาปลาเข็ง เข็งปลาขออย่างหลายเลยพี่น้อง เนี่ยมีหนองปลาเนี่ยพี่น้อง มาจากนี่แหละพี่น้อง โอ้พี่น้องบรรยากาศร่มเย็นขนาดพี่น้องเลย ใส่น้องพี่น้องเบิ่งอย่างสวยงามพี่น้อง เดี๋ยวปิดคอกควายไปก่อนพี่น้อง ไหลมาถึงคอกเรียบร้อยเลยพี่น้อง เข้าคอกเรียบร้อยแล้ว อืม เข้าคอกเรียบร้อยพี่น้อง สอดได้เว้ย โอ้ ที่มันสิปิด คอกควายนะครับหมู่ผมเสี่ยวผม อัดคอกควายไว้พี่น้องเบิ่งเอา ทางไหน เห็นป่ะเออโอเค ขั้นตอนการปิดคอกควายสั่นพี่น้องเบิ่งเอา เดี๋ยวดังไฟ ดังไฟควายครับพี่น้องยุงมันจะหลาย ยุงมันจะกัดจะหลายมันจะอยู่ยากนะพี่น้อง เดี๋ยวต้องซุมไฟให้ เนี่ยผมห้อยซุมไฟพี่น้อง คันบ่ได้ซุมนี่ก็ยุงหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศน้องปลาเนาะพี่น้อง น้องก็เริ่มแห้งเลยพี่น้องเอ้ยน้ำมันแดดมันร้อนอากาศ หลายพี่น้องเอ้ย โอ้เริ่มแห้งพี่น้องเบิ่งเอา พี่น้องเบิ่งเอา เครื่องบินก็กำลัง ไปพี่น้องเบิ่งเอา โอ้เครื่องบินขึ้นมาจากสุวรรณภูมิ ยุงหลายบ่ยุงหลายบ่ ไอ้นาคนาคอยู่ไหนนาค เบิ่งพี่น้องมีตัวอ้วนตุ้ยๆ เพื่อนผม ปิดไว้เนาะพี่น้องเสี่ยวผม ปิดคอกไว้ ยุงจะลายในยังหน่อยพี่น้องช่วงนี้ เดี๋ยวก็ ปิดไว้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยดังไฟให้อย่างดีพร้อม ก็บ่ซั่นยุงลาย กาไฟเอามานำเอ้ย ฮะ ไปเอากาไฟมาบ่ ตั้งไว้เลยบ่ ตั้งไฟไว้ก่อนเลยก็ได้จุดนอกๆไว้ นอกๆไว้ ไปเอากาไฟมาเลย เป็นยังไงเข้าคอกนอนนะครับนอนครับ